ก้มลงหมอบกราบกลางหว่างขาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้อยู่กับบอส CRBoss Stark กันเหมือนเดิมนะคะ ก็แน่นอนเจอกับบอสอีกแล้วคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่ม Art Toy กันเหมือนเดิมนะคะ ซึ่ง เราจะไม่ได้มาเป็นยกกล่องคุณผู้ชม แต่เราจะมาเป็นกล่องเล็กนะคะ มาลุ้นกันว่าจะได้ตัวตามที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยบอสจะมาเปิด2คอลเลกชันค่ะ ก็คือเป็นน้อง Dimoo นะคะ ตามนี้เลย เป็นน้อง Dimoo ในคอลเลกชันอควาเรียมนะคะ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งเนี่ยจะเป็นน้อง Duckoo นะคะ ในเวอร์ชั่น My Pet ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งความน่ารักอะค่ะคุณผู้ชมอย่างของ Dimoo เนี่ยที่เป็น Aquarium Series นะคะ นางก็จะมาจับคู่กับพวกสัตว์ทะเลออกมาน่ารักมากเลย ส่วน Duckoo เนี่ยตลกเลยค่ะ คือ Duckoo เนี่ยตัวนางเป็นเป็ดคุณผู้ชม แต่นางไป collab กับสัตว์ชนิดอื่น คืออารมณ์แบบฉันไม่อยากเป็นเป็ดแล้วฉันอยากเป็นสัตว์ชนิดอื่นบ้างนะคะ ก็น่ารักเหมือนกัน ซึ่งทั้ง2คอลเลกชันนี้เนี่ยก็คือน่ารักทั้ง2คอลเลกชันเลยค่ะ แต่อย่างที่บอสบอกคุณผู้ชมถ้าสมมุติบอสเนี่ยไม่ได้ซื้อยกกล่องอะไรแบบนี้ค่ะ คืออาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ถูกใจทุกตัวไงคุณผู้ชมนึกออกไหมเราอาจจะถูกใจแค่บางตัวแบบนี้ค่ะ ก็เลยซื้อมาเป็นกล่องสุ่มเนาะเป็นกล่องสุ่มเล็กๆ แล้วมาสุ่มลุ้นดวงกันดีกว่าว่าจะได้ตัวไหน ไม่รู้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมว่าจะมีดวงได้ตัวดีหรือเปล่า คือจะบอกเลยว่าเราไม่หวัง secret เลยนะ เพราะมันได้ยากมาก แต่เราจะมาหวังให้ได้ตัวธรรมดาเนี่ยค่ะ เป็นตัวตามที่เราต้องการเนาะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะได้หรือเปล่าวันนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวบอสขอเปิดเลยนะคะคุณผู้ชม เรามาเริ่มจากกล่องแรกนะคะ เป็นคอลเลกชันของน้อง Dimoo นะคะในอควาเรียมค่ะ คือน่ารักมากคุณผู้ชมมันเป็นสัตว์ทะเลหมดเลยอ่ะแล้วมีแบบมีหลายสายพันธุ์เลยค่ะเนี่ย บอสเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาตัวไหน เอาจริงๆอ่ะ ได้ตัวไหนก็ได้นะ พอรู้สึกว่าเขาน่ารักหมดสำหรับเซตนี้ค่ะ ตัวที่เป็นตัว secret เนี่ยจะเป็นภาพตามนี้เลยคุณผู้ชม นางจะเป็นนักดำน้ำเนาะ เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมลองดูนะคะ อันนี้จะเป็นคอลเลกชันนี้เนาะว่ามีตัวอะไรบ้าง สำหรับบอสนะ เอาตัวไหนก็ได้อะมันน่ารักหมดเลยคุณผู้ชมก็เลยแบบไม่ได้มีตัวไหนที่ต้องการเป็นพิเศษนะคะ แต่ถ้าให้เลือกจริงๆ เอาตัวที่แบบ ราคามันแพงๆก็ได้ <laughs> ที่แบบขายตัวเดี่ยวแล้วราคาแพงๆอ่ะอย่างนั้นก็ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกล่องแรกกันเลยเนาะคุณผู้ชม แต่ถ้าได้ตัว secret ก็คือจะดีมาก แต่อย่างที่บอกค่ะ โอกาสก็ยิ่งน้อยเนาะเพราะเราซื้อเป็นกล่องเล็กไงคุณผู้ชม ขนาดเราซื้อยกกล่องอะยังไม่ได้เลย นับภาษาอะไรกับกล่องเล็กนะคะ สำหรับกล่องสุ่มเล็กแบบนี้เนาะคุณผู้ชมบอสขออนุญาตเปิดการ์ดดูก่อนนะคะ เผื่อถ้าเราดวงไม่ดีไงคุณผู้ชมได้ตัวซ้ำอ่ะบอสจะได้ไม่ไปเปิดซองน้องเขาเนาะราคาเขาจะได้ไม่ตกค่ะ ดังนั้น ดูการ์ดเลยคุณผู้ชม แล้วเราจะรู้เลยว่าเราจะได้ตัวอะไร มาค่ะ น่ารัก นี่คุณผู้ชม อันนี้คืออันแรกที่เราได้นะคะ ตามการ์ดเลย เดี๋ยวบอสขอดูชื่อแป๊บหนึ่งนะคะ เขาชื่อว่า Killer Whale คุณผู้ชม ก็คือวาฬเพชฌฆาตนั่นเองค่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวละครเขาเลยนะคะ มาดูตัวจริงเขาดีกว่าว่าหน้าตาเขาจะออกมาเป็นยังไง อันนี้ถือว่าโอเคนะ น่ารักอยู่ นี่มาแล้วค่ะ มาดูตัวจริงเขา โอ้ย เฮ้ย หล่อมาก <laughs> เฮ้ย น้อง Dimoo หล่อนะ หล่อจังเลย อันนี้ด้านหน้านะคะ แล้วก็อันนี้ด้านหลังเนาะ จะประมาณนี้ก่อนเนาะ ให้ดู อุ้ยน่ารักมากเลย เป็นวาฬเพชฌฆาตคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดู detail ใกล้ๆกันนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ นี่ค่ะคุณผู้ชม สังเกตนะคะว่าเป็นน้อง Dimoo เนาะกำลังสวมชุดวาฬเพชฌฆาตนะคะ เนี่ยมันทำวาฬออกมาน่ารักนะ มีแบบหยดเลือดด้วย น่ารักค่ะ ส่วนความเก๋คืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม นางอะใส่เหมือนเป็นชุดทักซิโดใช่ไหม ซึ่งชุดเนี่ย ถ้าดูด้านหน้าก็คือทักซิโดแหละ แต่พอมันไปเชื่อมกับด้านหลังอะ เนี่ยมันกลายเป็นหางของวาฬเพชฌฆาตเก๋มากคุณผู้ชม ด้านบนหัวก็มีแบบครีบนางด้วยนะคะ โอ้ น่ารักจัง Killer Whale นะคะ อุ๊ย ดูดีอ่ะ แล้วก็ที่บอสชอบเลยคือดวงตาของน้อง Dimoo อะค่ะ มันออกสีแบบม่วงๆอ่อนๆฟ้าอ่อนๆเนาะ อุ๊ย สวยอ่ะ อันนี้คือน้องหล่อมากเลย แว็บแรกที่เห็นก็คือแบบหล่อเลยค่ะ นี่ค่ะ วาฬเพชฌฆาตนะคะ มาต่อกล่องที่2กันเลยนะคะคุณผู้ชม ประทับใจอ่ะ Dimoo หล่อมาก โอเค คือมองได้2แนวเลยนะ จะหล่อก็ได้ จะน่ารักก็ได้ มาลุ้นค่ะว่ากล่องที่2ของเรา เราจะได้เป็นสัตว์ทะเลชนิดไหนนะคะ อุ้ย <laughs> น้องไม่พอใจคุณผู้ชม นี่ไม่ใช่แบบเป็นลางบอกเหตุว่าจะได้ตัวซ้ำฉันตบนะไม่เอา <laughs> โอเคค่ะ หรือเป็นลางบอกเหตุว่าเราจะได้ตัว secret เรามาดูการ์ดกันเหมือนเดิมนะคะ <laughs> เดี๋ยวคุณผู้ชมตกใจไม่ใช่ secret คุณผู้ชม เป็นคนท่าเยอะไง เดี๋ยวคุณผู้ชมงงนะคะ นี่ให้ดูก่อนว่าทำไมบอสถึงตกใจ เราได้น้องปะการังคุณผู้ชม เขาเขียนว่า coral นะคะ ที่บอสดีใจเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม เป็นหนึ่งตัวในคอลเลกชันนี้ที่ราคาเนี่ยสูง top top เลยค่ะ คือราคาน่าจะสูงเกือบที่สุดในคอลเลกชันเลยมั้งแล้วเราสุ่มได้ดีใจมาก อันนี้ถือว่าคุ้มค่านะคะ เพราะว่าราคากล่องสุ่มที่เราซื้อมาเนี่ย มันถูกกว่าถ้าเราไปซื้อแบบตัวแยกอ่ะ เพราะว่าตัวแยกตัวนี้เขาขายแพงคุณผู้ชมบอสจำได้ โอเคค่ะ ถือว่ามีดวงนะ เนี่ยลางบอกเหตุ <laughs> ถือว่าเป็นลางที่ดีไม่ใช่ลางร้าย มาดูกันนะคะ โอ้โห รู้แล้วว่าทำไมเขาขายแพงคุณผู้ชม สวยมาก เดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อนนะคะ ด้านหน้าเนาะ แล้วก็อันนี้ด้านหลัง โอ้โห อลังการมากคุณผู้ชมไม่แปลกใจเลยว่าทำไมน้อง Dimoo ตัวนี้ถึงมีราคานะคะ เดี๋ยวเรามาดู detail ใกล้ๆกันค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะก็คืออันนี้เป็นน้อง Dimoo เลยเนาะคุณผู้ชมน้องตาสีส้มนะคะ แล้วก็ไปจับกับคู่สีสีส้มที่เป็นกางเกงเนาะแล้วก็น้องแอบเปลือยคุณผู้ชมเปลือยท่อนบนนะคะ ส่วนที่เป็นไฮไลท์จุดเด่นเลยเนี่ยคือแนวปะการังข้างบนคุณผู้ชมสวยมาก เนี่ยค่ะก็จะมีพวกปะการังมีสาหร่ายนะคะ แล้วก็มีนี่ปลาการ์ตูนด้วยนีโม่นะคะอยู่ โอ้ยน่ารักมากเลยอะ่ะ แล้วก็อันนี้ด้านหลังนะคะ คือหัวนางอะ่ะเป็นแหล่งปะการังเลยคุณผู้ชม โอ้ยสวยอะ่ะ ของจริงสวยมากคุณผู้ชม แล้วก็มีความแบบเป็น glitter เบาๆด้วยนะคะ นี้ด้านข้างก็มีปลาการ์ตูนอีก อุ้ยสวยสวยสวยมากเลย เออ ฉันเชื่อแล้วว่าทำไมเขาถึงแบบขายตัวนี้ราคาแพงนะคะ มาถึงกล่องสุดท้ายในคอลเลกชัน Aquarium Series นะคะคุณผู้ชม เฮ้ยโอเค โอเคมาก คือ 2 ตัวที่เปิดไปอ่ะ คือประทับใจหมดนะคะ น้อง Dimoo หล่อมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูว่ากล่องนี้จะเป็นสัตว์ทะเลชนิดไหนนะคะ นั่นไงลางบอกเหตุคุณผู้ชม <laughs> คือเป็นอะไรอ่ะน้องล้มตลอดเลยลางบอกเหตุอีกแล้วเหรอขออนุญาตวางน้องนอนก่อนละกันเนาะน้องจะได้ไม่ล้ม เนี่ย ตอนแรกนะ Killer Whale ของเราก็ลางบอกเหตุไปแล้วรอบหนึ่ง อันนี้ก็ลางบอกเหตุอีก ดูนะคะ ว่าจะเป็นใคร ดูการ์ดก่อน อุ้ยตื่นเต้นอีกแล้วอะอุ้ยน่ารัก จะบอกว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แอบเล็งอยู่ นี่ค่ะคุณผู้ชมตัวนี้นะคะ เราได้น้อง Axolotl นะคะ ซึ่งน้องคนนี้เนี่ยเดี๋ยวบอสขึ้นภาพให้ดูเนาะ เป็นสัตว์ที่อยู่ในตระกูลซาลามันเดอร์เนี่ยค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นซาลามันเดอร์ขนาดเล็กนะคะ ก็คือถิ่นที่อยู่ของนางเนี่ยจะพบได้ตามประเทศเม็กซิโกค่ะ คือพอคุณผู้ชมเห็นภาพเห็นไหมมันคุ้นๆเนาะเออเฮ้ยเราได้ตัวนี้อ่ะมันเป็นหนึ่งในตัวที่แบบแอบอยากได้อยู่อุ้ยน่ารัก เดี๋ยวเรามาดูตัวจริงกันนะคะว่าน้องเป็นยังไงเนาะนี่ คือ Axolotl อ่ะคุณผู้ชมจุดเด่นของมันอ่ะ น้องเขาจะมีเหมือนกับเป็นพู่ๆที่เหงือกอะค่ะ เป็นพู่ๆสีแดงๆออกมาเนาะเดี๋ยวให้ดู โอ้ยน่ารักมากอุ้ยสวยอะออกแนวอวกาศเอเลี่ยนไปเลยเนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้คือพู่สีแดงๆที่บอสบอกที่ออกจากเหงือกมันอะคุณผู้ชมเออน่ารัก อันนี้ให้ดูก่อนนะคะ ด้านหน้าเนาะแล้วก็ด้านหลังนี่ วิอันนี้สวยนะ คือเก๋ไปเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดู detail ใกล้ๆนะคะ มันออกแนวแบบเอเลี่ยนอวกาศไปเลยเนาะนี้ดูนะคะ น้องแอ็กโซโลโตก็น่ารักมากเลยแบบเหมือนอมยิ้มเนาะแล้วน้อง Dimoo ก็เหมือนเดิมค่ะหน้านางจะแบบนิ่งๆอยู่แล้วเนาะใช้สีส้มเนาะดวงตา แล้วก็ไล่สีมานะคะ เป็นขาวเป็นส้มเป็นม่วงนะคะ บอสชอบตรงพู่ตรงนี้อะคุณผู้ชมสวยมาก มันเป็นโปร่งใสเนาะคุณผู้ชมค่ะสวยจังเลย แล้วก็ด้านหลังก็จะประมาณนี้ค่ะนี้ ตรงหางก็สวยคุณผู้ชมเห็นไหมความ detail อะค่ะ มันเป็นโปร่งใสเนาะเป็นสีม่วงใส แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้เนี่ย มันเรืองแสงในที่มืดด้วยนะ หมายถึงไอ้น้อง Dimoo ตัวนี้อะค่ะมันเรืองแสงในที่มืดได้ โอ้ยสวยอะประทับใจมากเลยค่ะ นี่ค่ะ Axolotl นะคะ เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับน้อง Dimoo เนาะ3ตัวนี้ประทับใจค่ะ ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ <laughs> แต่ว่าสงสารน้องปะการังคือน้องยืนไม่ได้คุณผู้ชมเดี๋ยวยืนแล้วล้มนะคะ ก็เลยให้น้องนอนไปก่อนเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องต่อไปเลยในคอลเลกชันของ Duckoo นะคะ ซึ่งมาในซีรีส์ของ My Pet ค่ะ อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปคุณผู้ชมคือนางอ่ะเป็นเป็ด แต่มาเซตนี้อ่ะคือแบบสงสัยไม่อยากเป็นเป็ดแล้วอยากเป็นสัตว์ชนิดอื่นนะคะ ก็เลยไปรวมร่างกับสัตว์ชนิดอื่นเลย แต่ก็คือยังมีความเป็นหน้าเป็ดของนางอยู่นั่นแหละเนาะก็สำหรับเซตนี้เนี่ยเหมือนเดิมค่ะคล้ายๆของ Dimoo แหละบอสอยากได้ตัวไหนหรอ ก็ตัวไหนก็ได้ค่ะ รู้สึกว่าเขาน่ารักหมดเลยเนาะก็ตัว secret ของเซตนี้ก็น่ารักมากค่ะ เป็นภาพน้องกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่เนาะ โอเค แล้วก็อันนี้ค่ะให้คุณผู้ชมดูก่อน อันนี้จะเป็นหน้าตาของตัวที่เรามีโอกาสจะได้นะคะ ก็สำหรับบอสเนี่ยถ้าต้องให้เลือกจริงๆนะคะ คิดว่า น่าจะเป็นน้องกระต่ายค่ะ Rabbit นะคะกับเนี่ย น้องหมาไหมที่กำลังอาบน้ำอยู่เพราะ prop มันดูเยอะคุณผู้ชมอีพวก prop เยอะๆอ่ะราคามักจะแพงค่ะเนาะแต่น้องกระต่ายเนี่ย prop รู้สึกว่าเขาจะไม่เยอะนะแต่ว่าที่มันแพงเพราะคือความน่ารักล้วนๆเลยค่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าเราจะได้ตัวไหนมาดูกันว่าน้องเป็ดของเราอยากจะเป็นสัตว์ชนิดไหนนะคะในกล่องแรกเนาะตื่นเต้นอีกแล้วแกะมาแล้วนะคะเดี๋ยวเหมือนเดิมบอสดูการ์ดก่อนเนาะคุณผู้ชมอ่ะคว่ำไว้ก่อนยังไม่เห็นนะคะ แป๊บหนึ่ง ทำใจก่อน <laughs> อุ้ย <laughs> เพิ่งพูดไปว่าจะเอาหมาอาบน้ำได้จริงด้วยคุณผู้ชมโอ้ยโชคดีอีกแล้ว ตัวนี้อ่ะราคาแพงด้วยคุณผู้ชม ถ้าขายตัวแยกอะค่ะราคาสูงอยู่ น้องชื่อว่า Bathing Dog คุณผู้ชมค่ะก็คือเป็นดักกุเป็ดนะคะเป็นเป็ดในคราบน้องหมาที่กำลังอาบน้ำอยู่ รู้สึกว่าตัวเองตกใจแรงเนาะเดี๋ยวคุณผู้ชมงงว่าเอ๊ะได้ secret เหรอไม่ใช่นะคะได้ตัวธรรมดาแต่แบบมันเป็นตัวธรรมดาที่เราอยากได้ไงคุณผู้ชม อย่างที่บอกอะค่ะเห็นไหมอารมณ์ของการเปิดกล่องสุ่มเล็กอะมันจะแตกต่างกับกล่องสุ่มใหญ่มากเพราะว่าถ้าเราเปิดแบบยกกล่องอะเรารู้อยู่แล้วไงว่าเราจะได้ครบทุกตัวอันนั้นจะไปลุ้น secret แต่อันนี้อะคือลุ้นหมดตัวธรรมดาก็ลุ้นนะคะ โอเค หนักมากคุณผู้ชมเนี่ย prop น่าจะใหญ่ โอ้โห ใหญ่มาก โอเคค่ะ อันนี้ด้านหน้านะคะ ให้ดูก่อนเนาะ แล้วก็อันนี้ด้านข้างเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านหลัง ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหนักคุณผู้ชมมาเป็นอ่างเลยค่ะ มาดูนะคะว่าน้องเขามีอะไรอีก น้องเขาไม่มีอะไรแล้วนะคะ อ๋อมีเป็ดคุณผู้ชม มีเป็ดยางนะคะ เวลาอาบน้ำอ่ะเนาะ โอเคค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมให้ดูเป็ดนะคะ <laughs> ตัวเล็กนิดเดียว โอเคค่ะ ก็คือเป็ดเราเอามาใส่ไว้ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยให้นางเล่น เนี่ย โอเค มาดู detail ใกล้ๆกันนะคะคุณผู้ชม น่ารักมาก ก็จะเป็นน้องดักกุเนาะ ในรูปของหมานะคะ ในรูปของน้องหมา ใส่หมวกคลุมอาบน้ำด้วยนะ แล้วก็นางอาบน้ำนะคะ แช่ bath อยู่เนาะ แช่อ่างอยู่ น่ารัก เนี่ย มีความเป็นฟองนะคะ คุณผู้ชม ฟองสบู่อะไรเนาะ ทำออกมาน่ารักมากเลย หุยโอเคนะ ถือว่าประสบความสำเร็จอีกแล้วคุณผู้ชม เราเปิดได้ตัวที่ราคาค่อนข้างสูงอะค่ะ เวลาเขาขายแยก นี้ค่ะ มาค่ะ กล่องที่2ในซีรีส์ My Pet ของดักกุนะคะ โอ้ยดีใจจัง <laughs> เราแอบมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีดวงเหมือนกันนะ เวลาเปิดกล่องสุ่มเล็กแบบนี้ค่ะ ก็คือได้ตัวธรรมดานั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นตัวธรรมดาที่แบบเราชอบไงคุณผู้ชม ก็ถือว่าโอเคค่ะ ใช้ได้ใช้ได้ มาดูกล่องที่2กันนะคะ คือยังไงก็ได้ขออย่าซ้ำก็พอคุณผู้ชม โอเคค่ะ ปิดไว้ก่อนตื่นเต้นอีกละ ปึ๊บ อุ้ย เป็นน้องหมา <laughs> แต่อันนี้ตลกคุณผู้ชม เป็นอะไรอ่ะ เป็น hairdresser นะคะ hairdresser dog คุณผู้ชม อารมณ์แบบช่างทำผมน้องหมาคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูตัวจริงน้องกันค่ะ อุ้ยแต่อันนี้น้องหน้าตลกมากเลยอ่ะ มาดูนะคะว่าหน้าตานางจะเป็นยังไง แต่ในการ์ดคือหน้าตลกมาก แล้วคือนางทำหน้าแบบเฉยๆไง ทำหน้าแบบไร้อารมณ์อ่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ <laughs> วิน่ารักนะ คือถ้าเป็นน้องหมาเราก็คงนึกถึงอะไรนะ พุดเดิ้ลนะคะคุณผู้ชมเนาะ น่ารักจัง นี่ค่ะด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านหลังประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่านางมี prop หรือเปล่า น่าจะมีมั้งคุณผู้ชมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า นี่ค่ะมีจริงด้วย นางถืออะไรนะ เอาออกมานึกว่า prop นะคะ ไม่ใช่อันนี้ซองกันชื้น นี่ค่ะ prop อยู่นี่ อ๋อ นางถือแปรงคุณผู้ชม เป็น hairdresser ไงเนาะ โอเคค่ะ นางถือแปรงนะคะ นี่ค่ะ นี่ ให้น้องนางถือหน่อย มาดู detail กันใกล้ๆนะคะคุณผู้ชมนี้บอสใส่แปรงหวีผมให้นางละ ก็จะเป็นน้องหมานะคะ เป็นเป็ดในรูปของหมาคุณผู้ชมเนาะแล้วก็ตรงเอี้ยมตรงนี้ค่ะน่ารักมากเลยมันเรียกว่าเอี้ยมหรือเปล่า สมมุติว่าคือเอี้ยมนะคะ <laughs> ก็คือนางก็ใส่พวกกรรไกรเนาะอุปกรณ์ทำผมอะไรแบบนี้ค่ะไว้ แล้วก็ในมือก็ถือแปรงหวีผมไว้นะคะ นี่น่ารักแต่หน้าตานางตลกนะตัวนี้อ่ะ แต่น่ารักค่ะ แล้วก็อันนี้ด้านหลังนะคะ ประมาณนี้ค่ะมันไม่ใช่เอี้ยมสิมันเป็นเหมือนผ้ากันเปื้อนอ่ะคุณผู้ชมสำหรับช่างตัดผมอะค่ะ แต่ความเก๋คือเห็นไหมนางอ่ะอยากเป็นหมานะคุณผู้ชมแต่ก็เป็นได้ไม่สมบูรณ์เพราะว่าสังเกตที่มือนะคะ มันยังเป็นครีบแบบเป็ดอยู่เลยคุณผู้ชมเป็นปีกอ่ะ วิน่ารักอ่ะเต้าอ้วนนะคะน่ารักมากเลย มาดูกันที่กล่องสุดท้ายนะคะ ว่าจะเป็นสัตว์ชนิดไหนเนาะ อุ้ยน่ารักอ่ะคอลเลกชันดักกุเต้าอ้วนนะคะ น้องตัวใหญ่มากคือปกติงาน art toy ที่บอสเปิดอ่ะมันก็จะค่อนข้าง slim เนาะแบบเพรียวอะไรอย่างเงี้ยมาเจอดักกุเข้าไปคุณผู้ชมโห ตัวใหญ่เลยนะคะ โอเคค่ะ กล่องสุดท้ายของเซตนี้ มาลุ้นกันนะคะว่าจะได้ตัวอะไร หรือว่าเราจะมีดวงได้ตัว secret เลย ลุ้นกันนะคะ กล่องสุดท้ายคุณผู้ชม ปิดการ์ดก่อน ปึ๊บ อุ้ยน่ารัก นี่คุณผู้ชม เห็นไหมคะ เป็นปลาทอง <laughs> โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ เดี๋ยวมาดูน้องกันนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ นางมีอันนี้ด้วยนะ มี prop เหมือนกับเป็นโหลปลาทองอ่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็เก๋ รู้สึกว่าตัวนี้ก็แอบมีราคาจำได้ ตัวไหนที่มี prop แบบแช่องแช่อ่างแบบนี้จะมีราคาคุณผู้ชม เฮ้ยน่ารักมาก นี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ แล้วก็อันนี้ด้านหลังเนาะ สีน่ารักมากเลยอ่ะ นางทำออกมาเหมือนแบบสวมชุดเป็นนักประดาน้ำเหมือนกันนะคุณผู้ชม นี่ค่ะ โอ้โห prop อลังการ มาเป็นขวดโหลเลยคุณผู้ชม โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า มันต้องใส่ยังไง อันดับแรกนะคะ เอาโหลออกมาก่อน ใหญ่มากคุณผู้ชม บอกแล้วเต้าอ้วนนะคะ เลยต้องทำแบบที่ใส่น้องใหญ่หน่อยเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็อีกอันนึง มันน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับเป็นพวกแนวปะการังที่อยู่ในขวดโหลอะค่ะ อารมณ์เหมือนตู้ปลาเนาะ แล้วเราก็แบบมีของตกแต่งอะไรแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมนี้ เราก็เอาขวดโหลมาใช่ไหมคะ แล้วก็ ใส่อันนี้เข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็ให้น้องเต้านะคะ เต้าของเรานะคะ เข้าไปอยู่ในนี้ โอ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักมากคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดู detail ใกล้ๆกันเนาะ นี่เป็นน้องนะคะ ปลาทองอ้วนเชียวคุณผู้ชมเต็มโหลแล้วนะคะ อยู่ในขวดเนาะ น่ารักเขาจับคู่สีน่ารักเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วอย่างที่บอสบอกไปเห็นไหมพอมันเว้นช่วงหน้าเอาไว้เนี่ยมันเลยเหมือนน้องใส่ชุดประดาน้ำอ่ะคุณผู้ชม เนาะ น่ารักมากเลย นี่ด้านหลังนะคะ ชอบตรงความแบบนี้ดูดิ เป็นหางนางคุณผู้ชมเนี่ยโผล่ออกมานูนๆอุ้ยเก๋อ่ะแต่ว่าซีรีส์ดักกุมันตลกจริงนะคุณผู้ชมคือเขาทำออกมาแบบเหมือนสายฮาแต่ออกมาน่ารักมากเลยค่ะ ถือว่าประทับใจมากเลย เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้คุณผู้ชมเราเปิดครบไปทั้งหมด 6 ตัวแล้วเนาะก็อย่างที่บอกเราไม่ได้ตัว Secret สักทีแต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชม พอมาซื้อเป็นกล่องสุ่มเล็กแบบนี้ค่ะ มันก็จะได้ลุ้นไปอีกแบบนึงเนาะแต่เราโชคดีมากเลยที่แบบได้ตัวธรรมดาก็จริงแต่มันเป็นตัวธรรมดาที่มีราคาค่อนข้างสูงอะค่ะ ก็เลยถือว่าคุ้มค่ามากเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะคุณผู้ชม ยังไงบอสรบกวนฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ มาดูว่าคราวหน้าเนี่ยบอสจะเปิดอะไรอีก จะเปิดกล่องสุ่มแบบกล่องเล็กหรือเปล่าหรือว่าจะยกกล่องเหมือนเดิม หรือว่าจะเป็นพวกการ์ดสะสมต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นของสะสมชนิดอื่นเลย ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ บอสตั้งใจทำทุกคลิปเลยคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
Uffata kareena. Buna danfiitii jaalala.